มันมีสำนวนดุอาบทหนึ่ง เป็นดุอาก่อนนอนไม่รู้ว่าพี่น้องเคยเอาไปใช้กันไหมนะครับดุอาก่อนนอนบทนี้ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามอ่านดุอาบทนี้นะตายไปจะตายในสภาพอาลันฟิตรอ ตายบนสภาพธรรมชาติอันบริสุทธิ์เหมือนตอนเกิดเลยแปลว่าอะไรครับถ้าตายไปเนี่ยอาจจะเป็นชาวสวรรค์เลยนะครับ ดุอายาวนิดนึงนะเดี๋ยวพี่น้องลองจำแล้วก็เอาไปใช้กันด้วยนะครับสำนวนดุอาดังนี้ อัลลอฮุมมะ อัสลัมตุนัฟซีอิลัยกะ วะฟาวัตตุอัมรีอิลัยกะวะวัจญะตุวัจฮีอิลัยกะวะอัลญะตุฎอฮรีอิลัยกะรักบะตันวะเราะฮบะตันอิลัยกะลามัลญะวะลามันจามินกะอิลลาอิลัยกะอามันตุบิกิตาบิกัลลซีอันซัลตะวะบินบีกัลลซีอัรซัลตะจดทันไหมครับ ดุอายาวผมบอกแล้วดุอายาวนะครับแต่ดุอาดีมาก ดุอาบทเนี่ยมันเหมือนเป็นการทบทวนชีวิตของเราในรอบวันพี่น้อง มันก็เลยเป็นผลทำให้ดุอาบทนี้เนี่ย ใครก็ตามที่อ่านและผมเชื่อนะครับว่านัยยะของคำว่าอ่านเนี่ยไม่ได้หมายถึงอ่านด้วยลิ้น แต่นัยยะของคำว่าอ่านเนี่ยคือ ด้วยหัวใจด้วยความเข้าใจในสำนวนดุอาต่างๆเดี๋ยวมาถอดบทเรียนจากดุอาบทนี้กันนะครับดุอาก่อนนอนที่ท่านนบีสอนให้เราขอเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าใครเสียชีวิตหลังจากอ่านดุอาบทนี้ขณะนอนแล้วก็หลับไปเลยเนี่ยนะมาตะอาลันฟิตรอเขาจะเสียชีวิตบนธรรมชาติอันบริสุทธิ์ สำนวนคุ้นๆไหมว่าคำว่าฟิตรอเนี่ยมันสำนวนเหมือนตอนไหน ตอนที่ท่านนบีบอกว่า กุลลุเมาลูดินยูละดุอาลันฟิตรอ เด็กทารกทุกคนเกิดมาบนธรรมชาติอันบริสุทธิ์แปลว่าขาวสะอาด แสดงว่าหะดีษนบีที่บอกว่าอ่านและเสียชีวิตเนี่ยจะตายในสภาพธรรมชาติอันบริสุทธิ์ก็แปลว่าขาวสะอาด ต้องท่องแล้วแหละผมว่าไม่ท่องไม่ได้แล้วนะครับ ดุอานะครับเดี๋ยวถอดบทเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีไฟล์เป็นภาพไฟล์อะไรเดี๋ยวส่งมาให้นะบังมุฮัมมัดแล้วก็กระจายไปในกลุ่มไลน์ที่ศึกษาเรียนรู้กันด้วยนะครับอัลลอฮุมมะอัสลัมตุนัฟซีอิลัยก ท่อนแรกประโยคแรกโอ้อัลลอฮ์ ฉันขอมอบชีวิตของฉัน อัสลัมตุเนี่ยแปลว่ามอบชีวิตของฉัน นัฟซีอิลัยให้กับใครให้กับอัลลอฮ์ แปลว่าไอตอนเรานอนเราตายเรานอนเนี่ยมันเหมือนกับเมื่อกี้อาจารย์ซุปก็บอกไปแล้วนะเป็นเนามาตุนซุกรอเนามาตุสุกรอเป็นการนอนเล็กหรือตายเล็กนะครับแล้วมันมีสำนวนหะดีษนบีบางบทเนี่ยบอกว่าอันเนามุอาคุลเมาติ ความการนอนเป็นพี่น้องของความตายนะหรือเป็นน้องของความตายนะครับก็คือเหมือนตายเลยคนนอนน่ะจริงไหมครับใครเดินมาหยิบอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเขาจะมาหยิบขโมยขึ้นบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับหรือแม้กระทั่งแมลงเนี่ยสมมติเรานอนอ้าปากนะมันจะบินเข้าไปในปากเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับดีไม่ดีเคี้ยวไปอีกอะไรอีกนะครับนะแล้วก็มีข่าวนะพี่น้อง คนที่ชอบใส่หูฟังบลูทูธเนี่ยแล้วก็ชอบดูคลิปนู่นคลิปนี่หรือว่าฟังบรรยายอะไรตอนนอนเนี่ยนะแล้วก็เผลอหลับไปนะมีเหมือนกันนะ แอบกลืนไอ้หูฟังบลูทูธอ่ะเข้าไปในตัวเองนะ มีข่าวอยู่นะพี่น้องแต่น่าจะช่วงปีที่แล้วนี่นะครับเท่าที่ผมได้ตามอยู่นะเพราะว่าไม่รู้ตัวไงก็นอนไม่รู้เรื่องแล้วนะครับปรากฏว่าเขาก็หาหูฟังไม่เจอไงเขาตื่นมาเขาก็หาเอ๊ะมันไปอยู่ตรงนั้นตรงไหนยังไงนะครับแล้วก็ลองแบบเปิดเสียงเขารู้สึกว่าคันคอเจ็บคอ แล้วก็มันเสียงมันไปดังอยู่ข้างในอ่ะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องกินให้มันถ่ายออกมานะครับก็คงไม่เอามาใช้แล้วนะผมว่าก็คงให้สบีนไปเลยทิ้งไปเลยนะครับนะประเด็นสำคัญก็คือว่า ท่อนแรกอัลลอฮุมมะอัสลัมตุนัฟซีอิลัยโอ้อัลลอฮ์ฉันขอมอบชีวิตของฉันกับพระองค์ วะฟาวัตตุอัมรีอิลัยกและขอมอบกิจการงานของฉันกับพระองค์ วะวัจญะตุวะจฮีอิลัยกวัจญะตุเนี่ยเหมือนสำนวนดุอาอิฟติตาห์นะ ก็คือขอผินใบหน้าไปยังพระองค์วะอันยะตุฎอฮรีอิลัยกแล้วขอให้แผ่นหลังของฉันนั้นพึ่งพิงต่อพระองค์ รอกบะตันวะรอฮบะตันอิลัยกด้วยความหวังรอกบะนี่แปลว่าความหวังความปรารถนาวะรอฮบะตันด้วยความกลัว ทั้งหวังและกลัวเป็นสองสิ่งที่จะต้องมีติดชีวิตของผู้ศรัทธานะครับเราต้องมีความหวังต่ออัลลอฮ์หวังผลบุญหวังสวรรค์และเราต้องมีความกลัวต่ออัลลอฮ์ด้วยกลัวการลงโทษกลัวนรกมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเดินไปทางสายกลางถ้าหากว่ามันเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้คนที่เขามีความกลัวอย่างเดียวแต่ไม่มีความหวังเนี่ยเขาจะทำอิบาดะห์ไม่มีความสุข จริงไหมครับ เราเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ ถ้าวันๆถือแต่ไม้เรียว แล้วก็บอกลูกต้องละหมาดละหมาดไหมลูก ละหมาดไหมครับละหมาดแต่ละหมาดเพื่อกลัวอัลลอฮ์หรือกลัวไม้เรียว กลัวไม้เรียวนะครับดังนั้นถ้าจะปลูกฝังให้ลูกเนี่ยแล้วผมมีประสบการณ์เนี่ยนะครับคือโรงเรียนเนี่ยเขาเข้มงวดมากไม่ให้เด็กเนี่ยเข้ามัสยิดหลังอิกอมะห์ถ้าใครเข้ามัสยิดหลังอิกอมะห์โดนตีนะครับแล้วเด็กมันก็เตะบอลกันอยู่นะ เตะบอลอยู่พออาซานปุ๊บก็ยังเตะกันอยู่พออิกอมะห์ปุ๊บยังไม่ได้อาบน้ำละหมาด แต่ครูเนี่ยถือไม้เรียวอยู่ตรงหน้าประตูเด็กๆทำยังไงให้ทาย ไปอาบน้ำละหมาดก่อนไหม วิ่งเข้ามัสยิดเลยไม่อาบน้ำละหมาด เพราะว่าอะไร กลัวไม้เรียวเห็นไหมล่ะพี่น้องว่าการปลูกฝังบางอย่างมันต้องมีศิลปะเอาแหละมันก็ต้องมีเข้มงวดบ้างแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องปลูกต้นตักวานะปลูกต้นอีหม่านในหัวใจของบรรดาเยาวชนของเราก่อน ง่ายไหมครับไม่ง่ายบอกพี่น้องเลยใครเลี้ยงลูกมารู้กันดีนะว่าไม่ง่ายในการที่จะปลูกฝังเรื่องของอีมานเรื่องของตักวาความยำเกรงเนี่ยให้มันเกิดขึ้นในหัวใจของเยาวชนลูกหลานของเรานะครับแต่ก็ต้องทำพยายามกันไปนะครับกอดบ้างก็ต้องมีทั้งความกลัวและความหวังเนอะไหมครับข่มขู่บ้างแต่ก็ต้องให้รางวัลด้วย เช่นถ้าหากว่าใครเข้าหลังอิกอมะห์เนี่ยอาจจะโดนลงโทษนะแต่ใครเข้าก่อนมีรางวัลนะอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับมันก็จะทำให้เฮ้ยเอารางวัลกันดีกว่า ผมไม่ได้เตรียมเสร็จตังมาด้วยสิเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ยูซุฟมีแจกตังด้วยนะครับ แหมมีเทคนิคอาจารย์ยูซุฟไม่ธรรมดานะครับดังนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเอามาฝากว่าหลักการอิสลามอยู่บนพื้นฐานของรอกบะตันวะรอฮบะตันมีการข่มขู่แล้วก็มีการสร้างแรงจูงใจแรงปรารถนาไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ รอกบะตันวะรอฮบะตันอิลัยกลามัลญะวะลามันจามิงกะอิลลาอิลัยกไม่มีทางหนีทางรอดใดเว้นแต่จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นี่ผมชอบมากเลยประโยคเนี่ย หมายความว่าพี่น้องเราจะหนีอัลลอฮ์พ้นไหมครับ พ้นไหม และเราจะไปพึ่งพาอื่นจากอัลลอฮ์ได้ไหม ดังนั้นลามัลญะแปลว่าไม่มีทางหนีวะลามันจาไม่มีทางรอด ต้องเว้นแต่จะต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ก็เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งจริงแล้ววะลิลลาฮิมาซาลุลอาลาไม่มีการเปรียบเทียบหรืออุปมาใดจะเทียบกับอัลลอฮ์นะครับการอุปมาอุปไมยนะอัลลอฮ์สูงส่งยิ่งเอามนุษย์เอาอะไรไปเทียบกับอัลลอฮ์ไม่ได้แต่จะยกตัวอย่างให้พี่น้องได้เข้าใจว่าเหมือนคุณพ่อคุณแม่ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยลูกเนี่ยถ้ายังไม่ถึงช่วงวัยที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้นะจะหนีไปเที่ยวกับเพื่อนยังไงเป็นไงท้ายที่สุดก็ต้อง กลับบ้านและบางทีคุณแม่เนี่ยก็ถือไม้เรียวรออยู่หน้าบ้านนึกออกไหมครับ จะกลับไม่กลับจะกลับไม่กลับไม่กลับก็ไม่ได้ด้วยทำไมอ่ะก็ไม่มีอะไรกินแล้วก็ดูแลตัวเองยังไม่ได้ท้ายที่สุดกลับไหมกลับประตูอยู่ตรงนี้ไปข้ามทางกำแพงเนี่ยไปปีนกำแพงหนีพ่อหนีแม่เข้าบ้านท้ายที่สุดก็ต้องเจอพ่อเจอแม่อยู่ดีนะครับดังนั้นวิธีการเข้าไปหาท่านสิ ยอมรับในความผิด พ่อแม่ก็ได้ช่วยใจดีกับลูกด้วยนะถ้าหากว่าพ่อแม่ไปโหดอย่างเดียวเลยลูกก็ไม่กล้าเข้าหานะครับดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้สำนวนของดุอาบทนี้เนี่ยมาเป็นวิถีการดำเนินชีวิตนะถ้าพี่น้องสังเกตดีๆนะมันไม่ใช่ดุอาก่อนนอนแล้วแต่มันคือวิถีชีวิตด้วยซ้ำ ที่มาถูกทบทวนก่อนจะเข้าสู่การนอนนะครับทบทวนเรื่องอะไรบ้างต้องฝากชีวิตไว้กับอัลลอฮ์นะ กิจการการงานไม่มีอัลลอฮ์ไม่มีบารอกะห์นะไม่มีความจำเริญนะ การที่จะพึ่งพิงการจะพึ่งพาจะหันไปเบื้องหน้าหรือจะพิงเบื้องหลังเนี่ยก็ต้องหันกลับไปหาอัลลอฮ์ทุกเรื่อง แล้วก็ทำไปเนี่ยเนื่องจากความกลัวต่ออัลลอฮ์และความหวังต่ออัลลอฮ์อยากได้สวรรค์ไม่อยากลงนรกเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการทบทวนชีวิตนะครับและอะไรอีกครับไม่มีทางหนีทางรอดยกเว้นแต่จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์อิลลาอิลัยกแล้วท้ายที่สุดปิดท้ายในสำนวนก็คืออามันตุฉันศรัทธา บิกิตาบิกัลลซีอันซัลต์ด้วยคัมภีร์ที่พระองค์ได้ทรงประทานมาวะบีนบีกัลลซีอัรซัลตะและด้วยกับท่านนบีที่พระองค์ได้ทรงส่งมา ก็เลยเป็นบทสรุปที่จะมาต่อยอดเป็นจงวางใจต่ออัลลอฮ์พี่น้องครับมุสลิมเราเนี่ยโชคดีมากนะครับอัลฮัมดุลิลละห์